بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ฟังที่ ติดตามรายการทุกท่าน ซึ่งในขณะ นี้หรือปัจจุบันนี้ สภาวะ โดยรวมก็มักจะมุ่งไปตรงจุด ของการสู้รบ หรือสงครามที่กำลัง ปะทุดุเดือดกันอยู่โดยเฉพาะในขณะที่กำลัง บันทึกรายการกันอยู่มาโดยตลอดเป็นเวลา สิบกว่าวันนะครับ ก็ สื่อต่างๆมีโอกาสมี ธุรกิจ เพิ่มมากขึ้นด้วยการนำ ข่าว ข่าวมาเสนอนะครับ แต่นั่นแหละ ในฐานะที่ ผู้ฟังนะครับเป็นผู้ฟังรับ ข่าวต่างๆนั้นก็ ต้อง พินิจพิจารณาแล้วก็ใช้วิจารณญาณดู เกี่ยวกับข้อมูล ข่าวสารต่างๆนั่นด้วยนะครับ ในบางครั้ง ข่าวก็เป็นเพียงนำเสนอด้านเดียวหรือฝ่ายเดียวหรือ ตัวจัดแจงข่าวกับ เป็นการเชียร์ บาง ฝ่ายหรือฝ่ายที่ เข้าใจว่า เป็นฝ่ายที่ถูกต้องแล้วก็เชียร์ข่าวของฝ่ายนั้นโดยตลอด แต่ หลายครั้งแล้วบางที ข่าวนั้นมันเกินกว่าความเป็นจริงหรือถูกปรุงแต่ง ให้มานำเสนอนะครับ เหมือนกับในปัจจุบันที่ เสนอกันมาได้เกิด การสู้รบกันอย่าง ตอนนี้นะครับ ก็คงจะลุกลามไปในวงกว้างนะครับ ซึ่ง ในการสู้รบก็ แบบว่า กรณี เพื่อปกป้องดินแดน เพื่อทวง ดินแดนคืนนะครับ ใน อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า เป็นดินแดนเก่าของตน ก็มาขับมาไล่ ฝ่ายที่ครอบครองอยู่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของ อิสราเอลนะครับ ซึ่งฝ่ายปาเลสไตน์และโดยเฉพาะฝ่ายปาเลสไตน์ก็ เป็นกลุ่ม มุสลิมชาวอาหรับนะครับ ก็ ความเป็นจริง ถูกกระทำมาตลอดตั้งแต่แรก แรกเริ่มนะครับ ด้วยกับการเข้ามายึดครองอ้างสิทธิ์เก่าซึ่ง ก็ได้เนิ่นนานแล้วก็เลือนลางหายไปเกือบจะหมดนะครับก็ไปพลิกฟื้นเอาขึ้นมา โดยไม่ได้ดู สิทธิหรือความถูกต้องเสียทีเดียวนักถ้าว่ากันตามความเป็นจริงนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมัน ลงหลักปักเสาหิน ครอบครองกันมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประเด็นนะครับ เพียงแต่อีกฝ่ายหนึ่งใช้วิธีการเข้ามาโดยอ้างสิทธิ์เดิมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาด้วยการใช้สิทธิ์ถูกต้องซื้อขายแล้วก็โอนกันแล้วก็เข้ามาครอบครองอันนี้ก็คงไม่มีใครว่าอะไรนัก เท่าไหร่นะครับ แต่จู่ๆก็ มามีสิทธิบางส่วน แล้วจะก็แล้วก็ทำการขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามีโอกาส โดยสามารถจะใช้กำลังใช้ ช่องทางอำนาจที่ตนมีอยู่ ก็ ในท้ายที่สุด กลายเป็นเจ้าของพื้นที่ครอบครองไปโดยปริยายโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องแล้วก็ ถูก กฎเกณฑ์ ของจริยธรรมมนุษยธรรมสักเท่าใดอันนี้ก็พูดได้เต็มปากเหมือนกันนะครับ เหมือนกับในยุคล่า อาณาจักรที่ ได้ ทำการอาณาจักร ซึ่ง ก็ได้มองเห็นแล้วบางทีคนที่เป็นอิสระ ก็ถูกล่าจับไปเป็นทาสโดยซ้ำไป ใน มหาอำนาจก็ เคยกระทำมาแล้วนะครับ แล้วท้ายที่สุดก็ เลิกล้มหรือยกเลิกกันไป ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ มิใช่ว่าเรื่องมันจะอยู่เฉพาะคนสองกลุ่มนะครับ กลุ่ม ที่มา บุกรุกแล้วก็แย่งดินแดนไป กลุ่มที่ต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้ดินแดน กลับคืนมานะครับ และโดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นผู้มีสิทธิแล้วก็ถูกขับไล่ก็เป็นชนกลุ่มน้อย ก็มักจะถูกกล่าวหาว่าเป็น กองโจรบ้างเป็นก่อการร้ายบ้างก็ถูกใส่มาอย่างนั้น ผู้คนที่ไม่ได้วัดไม่ได้ตรวจไม่ได้สอบลึกๆเข้าไปก็ก็เห็นด้วยเป็นไปตามนั้นนะครับ แต่เรื่องจริงๆแล้วลึกตื้นหนาบางก็บางทีมันตรงข้ามกันกับที่ถูกกล่าวหาเหมือนกัน ทีนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพียงอย่างเดียวนะครับ ปัญหาอยู่ว่า ฝ่ายที่ขึ้นมาทวงสิทธิ์เนี่ย มันก็เป็นเชื้อสายของมุสลิมนะครับ ก็จึง ตอนนี้ขยายวงกว้างไปในหมู่มุสลิม ทั่ว ทุกทุกสารทิศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เป็นชาวอาหรับด้วยซ้ำไปนะครับ ก็รู้ ความถูกต้องรู้สิทธิที่แท้จริงแล้วจะทำอย่างไรเพราะทั้งหมดนั้นอยู่ในกำมือของมหาอำนาจ ที่จะนำอำนาจ มาทั้งการข่มขู่มาทั้งการ แสดง ฤทธิเดชนะครับ แต่นั่นแหละ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ช่าง ผู้ที่เป็นมหาอำนาจจริงๆไม่ใช่พวกเหล่านี้นะครับ เป็นผู้อยู่สูงสุดนั่นก็คือพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง และฝ่ายที่น่าจะเป็นคนร้ายมากกว่านั้นก็คือฝ่ายที่ล่วงละเมิด ในกฎกติกา ดั้งเดิมนะครับซึ่ง กฎกติกาดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็น เผ่าพันธุ์ใด ยุคไหนนะครับ ก็มีกฎกติกาว่าให้ตาม ผู้นำที่ถูกมา เรียกร้องมาประกาศที่พระผู้เป็นเจ้าส่งมา ซึ่งในหลักการอิสลามก็บอกว่า บุคคลเหล่านั้นก็คือได้แก่บรรดารอซูลและบรรดานบี ของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าส่งเป็นตัวแทนมา และ ในหมู่ผู้ถูกเรียกร้องนี่ก็แบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายที่ ติดตาม ผู้ที่มาประกาศเรียกร้องสอนสั่งนี้ ก็เรียกว่าเป็นผู้ศรัทธาเป็นมุสลิมยอมรับ ในหลักนั้นก็จะถูกยกย่องให้เกียรติแล้วก็ เชิดชูมาโดยตลอดตามหลักฐานจาก คัมภีร์อัลกุรอานที่บ่งบอกนะครับ และฝ่ายที่เกะกะเกเรไม่เชื่อฟังก็จะโดน ทำร้ายโดนตัดสิทธิ์มาโดยตลอดนะครับ แต่ก็นั่นแหละ มนุษย์ก็คือ เป็น ฝ่ายที่ บางครั้งดูเหมือนกับจะเจ้าเล่ห์นะครับคิดว่าตนนั้น เป็นผู้มีสิทธิพิเศษอยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะเลยใครครับ เผ่าพันธุ์ของ อิสราเอลหรือบะนูอิสราเอล พี่น้องก็คงจะเคยได้ยินกันอยู่ประจำว่าอิสราเอลอิสราเอล แล้วบางครั้งก็เรียกพวกนี้ว่ายะฮูด ซึ่งบางครั้งเราก็ไปใช้ถ้อยคำคำว่ายะฮูดีไปใช้ถ้อยคำคำว่านัสรอนีนะครับให้มันดูรื่นหูหน่อย ยะฮูดหรือบะนูอิสราเอลเนี่ยมากที่สุดนะครับมีนบีเยอะที่สุดรอซูลเยอะที่สุด ซึ่ง ได้เคยบอกพี่น้องไปแล้วว่าที่เป็นชาวอาหรับจริงๆมีอยู่เพียงสี่ท่าน ที่เป็นนบีหรือรอซูลมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอาหรับเป็นชาวอาหรับมีอยู่สี่ท่านนะครับ จะทวนให้ฟังอีกก็ได้นั่นก็คือฮูดเป็นท่านแรก อาดัมอิดริสนัวฮูด ต่อจากนัวก็ฮูด เป็นชาวอาหรับนะครับ แล้วก็ถัดมาก็ซอและ ทิ้งช่วงไป ไปถึงนู่นเลยนะครับ สองท่านแล้วซอแล้วก็ไปถึงชูอีบนะครับนบีชูอีบ ก็อยู่ในดินแดน คาบสมุทรอาหรับ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นก็ยังไม่ได้แบ่งแยกเป็นเขตเป็นประเทศนะครับก็ถืออยู่ในแคว้นเดียวกันหมดคาบสมุทรอาหรับตอน ล่างสุด ปลายสุด ใน ยะซีเราะตุลอาหรับซึ่งก็ต่ำสุดก็คือเยเมนนั่นเองปัจจุบันนะครับแล้วก็ไปตอนกลางไปตอนบนไปตอนเหนือขึ้นไปนู่นนะครับ ก็อาศัยกันอยู่ทั่วทุกสารทิศนะครับในย่านนั้น ซึ่ง ที่เป็นชาวอาหรับจริงๆก็ได้แก่ฮูด ที่เป็นนบีลงมาประกาศ สัจธรรมนะครับ ถัดมาที่เป็นอาหรับอีกก็คือซอและห์ ก็มีประวัติบันทึกซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ที่อัลลอฮ์ส่งมากับซอและห์ก็เป็นอูฐนั่นเองที่ขอหลักฐานพวกเหล่านี้ขอร้องให้นำหลักฐานพอนำมาแล้วก็ ก็ไม่เชื่ออีกถึงกับฆ่าฮูด เป็นการฝ่าฝืนถึงขนาดนั้นก็ได้รับยถากรรมลงโทษกันไปแล้วถล่มทลายจมบาดาลกันไปแล้วนะครับ ต่อมาก็มีนบีหรือรอซูล อีกที่เป็นอาหรับนั่นก็คือ ชูอีบ ก็ต่อพืชต่อพันธุ์กันมายื่นเยื้อยาวนะครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นก็มีนบีมูซาเป็นลูกเขยด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่ชาวอาหรับเป็น บนูอิสราเอลนั่นแหละ นะครับซึ่งอยู่ในภาคพื้นของ ฝั่ง แอฟริกาก็คืออียิปต์นั่นเองหรือ มูเซที่เราเรียกกันปัจจุบันนะครับอียิปต์นะครับ ก็ได้มี การประกาศได้มีการสั่งสอนศาสนากันจนกระทั่งว่า มีผู้ติดตามมีผู้เชื่อถือรอดพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหงมานะครับแล้วก็มีหลายเผ่าพันธุ์โดยเฉพาะ สิบสอง เผ่าพันธุ์นะครับก็มากระจัดกระจายอยู่ในคาบสมุทรอาหรับนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มของมูซาก็ได้แก่ยะฮูดอีกเหมือนกันหรือบนูอิสราเอลทำไมถึงเรียกบนูอิสราเอลเหล่านี้เป็นยะฮูดก็ก็เพราะว่า มีการนับถือศาสนาที่เรียกว่ายูดายหรือยูดานั่นเองก็เป็นยะฮูดยะฮูดเรื่อยมาเรียกกันติดปากก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วแต่จะเรียกและยะฮูดก็มีคัมภีร์หรือหนังสือของพวกเขาก็คือตัลมูดนั่นเอง ก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งถาวรนะครับก็เป็นการใช้ในยุคในสมัยที่มีอยู่นั้นแต่ต่อมาก็มีนบีมาอีกนะครับ ซึ่ง เป็นเผ่า ยะฮูดอีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นยุคของ อีซาอะลัยฮิสสลามอันนี้ก็มีคัมภีร์ลงมาอีกนะครับ ก็เรียกว่าคัมภีร์อินญีลนะครับ หรือไบเบิลที่เราเรียกเป็นภาษาสากลนะครับก็เรียกกันแล้วก็มีอยู่หลายเล่มหลายชุดหลาย ตอนด้วยกันอย่างกับเช่นที่ได้เคยบอกไปแล้วอีกเหมือนกันว่า ถ้าเดิมของนบีมูซาก็ได้แก่เตารอต เตารอตนี่ก็มีบอกไว้ในกุรอานด้วยแล้วก็แบ่งเป็นสนธิสัญญาเก่าสนธิสัญญาใหม่นะครับ ก็ เผ่าพันธุ์ของบรรนูอิสราเอลหรือยะฮูดทั้งหลายก็จะต้องตามนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่เพียงเท่านั้นนะครับ กลายเป็นว่าที่ชอบมีประโยชน์ก็เอาไม่ชอบไม่มีประโยชน์ก็ละหรือดัดแปลงเปลี่ยนซะนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวถูกติติงถูกตัด สัมพันธ์ตัด สิ่งที่เป็นคุณความดีที่เป็นเกียรติที่อัลลอฮ์ให้มาแล้วหลายครั้งหลายหนนะครับเพราะนั้น ยะฮูดหรือบานูอิสราเอลมีเกียรติถูกยกย่องแต่เกียรติและการยกย่องนั้นก็จะต้องเป็นไปตามคำสอนที่อยู่ในคัมภีร์ที่พวกเขาได้รับเป็นไปตามแนวทางของนบีของพวกเขาที่นำมาหรือมูซานั่นเองนะครับ ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นแต่วันนี้เวลาคงจะจบลงไปก็คงจะมาเล่าต่อกันอีกเพื่อที่จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบลงไปเพียงตรงนี้ก่อนนะครับในเรื่องของยะฮูดหรือบานูอิสราเอลนะครับมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีนะครับที่จะตัดสินว่าดีก็คืออยู่ในการจงรักภักดีตามนบีหรือรอซูลของพวกเขาตามคัมภีร์ของพวกเขาโดยไม่ดัดแปลงโดยไม่ฝ่าฝืนโดยไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลไกมาแต่งนั่นเองวันนี้ก็คงจะจบ ตอนลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับต้องจากลาไปก่อนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์